สวัสดีครับ
ครับ
มาพบกับผม tux muay thai อาจารย์หนุ่มและอาจารย์โชเล่นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ศึกวันลุมพินีนะฮะคู่ของใครนะครับอาจารย์หนุ่ม
ชาติพยัคฆ์กับก้องชัยครับ
ชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูลกับก้องชัย ไฉนดอนเมืองโอ้โหค่ายนี้ผมโคตรชอบเลยไฉน
ดอนเมือง
ดอนเมืองนะครับก็สถิติการชกของชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูลนะฮะ ชนะมา5ไฟเลยโอ้สุดยอด5ไฟติดนะครับ
ใช่ ห้าไฟติด
ไม่ธรรมดาไฟล่าสุดสามารถเอาชนะ คะแนนเสียงข้างมาก3-0 เสียง กับคมเพชรแฟร์เท็กซ์นะครับคมเพชรก็ถือว่าเป็นนักมวยที่สุดยอด
ใช่ครับ
เร็วนะครับวันนั้น พลาดโดนนับไปใช่ไหมครับแต่ว่าชาติพยัคฆ์ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่หมัดหนัก
พันโดนนับครับใช่ ใช่ครับ
หมัดหนักเลยมีอนาคตเลยนะครับ
ใช่ชอบ
ส่วนก้องชัย ไฉนดอนเมืองโหเด็กคนนี้ผมชอบครับชอบชื่อค่ายเขาด้วยชอบชื่อน้องเขาด้วยก้องชัย ไฉนดอนเมืองครับไฟล่าสุดฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับผม
แพ้แต่ว่าดีนะ
ใช่
<laughs> ก็คอมเมนต์ก่อนหน้านั้นเราได้วิเคราะห์ไปแล้วที่เขาแพ้กับรามาดานออดัสเนี่ยคือวันนั้น ก้องชัยถ้ามี IQ อีกนิดนึงต้องบอกว่ามี IQ มวยอีกนิดนึงแก้เกมดีๆหน่อยวันนั้นยังไงก็เบียดทันเพราะว่าถึงแม้จะโดนนับใช่ไหมครับแต่ว่าไล่ไม่ทันเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่ ครับแต่ว่า
IQ มวยแก้เกมบนเวทีไม่มี
ใช่
การแก้เกมการพลิกเกมไม่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ต่อยหน้าเดียวไปหน่อย
ต่อยแบบเชิงชกแบบคู่ต่อสู้รู้ว่าเขาจะออกอาวุธอะไร
ใช่ครับ
ก็เลยไม่สามารถพลิกเกมเอาชนะรามาดานออนดัสได้นะแต่วันนั้นถ้าเขาไม่โดนนับนี่ยังไงก็ชนะขาด
ใช่
นะครับก็ต้องปรับปรุงแก้ไขเรื่องของ IQ มวยในการ ต่อสู้บนเวทีใช่ไหมครับท่านผู้ชมใช่ไหมครับอาจารย์โอ
ครับ
ครับมีผู้ชมบอกว่าให้คุยกับอาจารย์โชเล่เยอะๆนะครับวันนี้จะคุยเยอะๆนะครับก็ก้องชัยกับชาติพยัคฆ์ ก้องชัยไฟหลังมาก็ถือว่าเป็นมวยที่ฟิตนะครับฟิตมากเดินหน้า ฆ่าลูกเดียวแต่ถ้าเพิ่มหมัดเย็บและมันสมองมวย IQ มวยเข้าไปเนี่ย
อ่า ใช่
ผมเชื่อว่าก้องชัยเนี่ยแจ๋วเลย
ใช่
มีอนาคตเลยใช่ไหมครับอาจารย์หนุ่มว่าไง
ต่อย ต่อยแบบนิ่งกว่านี้นิดนึง
ใช่ไหม
รู้จังหวะเขารู้จังหวะเรานิดนึง
ใช่ครับคือ
ติดมั่วไปหน่อย
ก้องชัยอ่ะก้องชัยคือ เขาเรียกยังไงอ่ะ เป็นนักมวยที่มีวินัยดีมีความขยันทุ่มเทในการฝึกซ้อมนะครับแต่ถ้าเขาฝน IQ มวยของเขาอีกนิดหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าก้องชัยนี่คือสุดยอดโคตรมวยเลย
ใช่
นะครับเพราะว่ารูปแบบการชกเนี่ยถูกตลาดวันอยู่แล้ว
ใช่
นะใช่ไหมครับถูกตลาดไหม
ครับ
ถูกตลาดวันนะครับแต่ว่าหลายๆครั้งอ่ะก้องชัยอ่ะเขาจะชกหน้าเดียว
ใช่
จนคู่ต่อสู้จับทางเขาได้เขาไม่มีการ
พลิกแพลง
เรียกว่าอะไรพลิกแพลงลูกล่อลูกชนในการออกอาวุธแบบนักชกต่างชาติไม่มี
ใช่
เขาจะเดินทื่อๆไปหน้าเดียวนะถ้าเขามีหมัดเย็บๆเตะขาต่อยหมัดมีการหลอกเตะหลอกถีบออกซ้ายออกขวา
ไม่มี ใช่มี
ต่อยเสร็จปุ๊บออกซ้ายออกขวาได้เนี่ย ผมเชื่อว่าก้องชัยเนี่ยแจ๋วเลย แต่อย่างที่อาจารย์หนุ่มเรียนไปเขา
ฟันแน่เดียวใช่
ชกหน้าเดียว หน้าเดียว
หนึ่งสองสาม
1 2 3เตะ ดึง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 เตะ
รู้เลยยกหนึ่งยกสองยกสามเหมือนเดิม
ใช่ไหม
ใช่
คืออาวุธเขาจะประมาณนี้เดินเดินเดินเตะ
ใช่
เดินเดินเดินต่อยต่อยเตะแค่นั้นเขาไม่มีลูกพลิกแพลงไม่มีลูก
ใช่
head movement ไม่มีลูกหมัดรัวแบบปุ้ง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 จังหวะสังหารโหดบอกได้เลยว่าก้องชัยยังไม่มี
ยังไม่มีใช่
นะครับดังนั้นนักมวยอย่างก้องชัยเนี่ยมีดีกับทุกอย่างละขาดอย่างเดียว IQ มวยและรูปแบบการชกที่ฉลาดกว่านี้ก็คือการออกอาวุธ ที่มีมิติมากกว่านี้ไม่ใช่ออกอาวุธหน้าเดียวจนคู่ต่อสู้จับทางได้จะเตะก็เตะอยู่นั่นแหละเขาก็รู้ว่าคุณจะเตะเขาก็ฮุกคุณ
ใช่ครับ ใช่
คุณก็รู้ว่าเขาจะฮุกคุณก็ปล่อยให้เขาฮุกใช่ไหมครับนี่แหละเขาเรียกว่า
ใช่
IQ มวยยังไม่มีนะ คือของพวกนี้มันฝึกกันได้นะเพราะว่าคนไม่เก่งฝึกบ่อยๆก็จะเก่งนะครับคือฝึกใช้ IQ มวยเยอะๆดังนั้น ถ้าเรามี IQ มวยดีๆเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการในการชกเนี่ยรูปแบบการชกมันก็จะมีหลากหลาย
ใช่
มีมิติในการชกก็หวังว่าน้องคงจะปรับปรุงเรื่องการแก้เกมบนเวที
มิติใหม่ ใช่
และมีมิติในการชกออกซ้ายออกขวามีลูกหมัดชุดให้มากกว่านี้และที่สำคัญเวลาน้องเดินเข้าหาคู่ต่อสู้น้องจะต้องมีหมัดแยบแย่แย่เตะขาต่อยหมัดคุกวงในต้องแบบเข่าเร็วฟันศอกเร็วนะครับออกอาวุธให้เร็วกว่านี้โดยเฉพาะหมัดถึงจะมีโอกาสก้าวขึ้นไประดับโลกได้สัญญาวันหรือยัง
ยัง
ยังใช่ไหมก็จะได้มีโอกาสได้สัญญาวันนะสำหรับก้องชัย ไฉนดอนเมืองที่สำคัญถ้าก้องชัยมีหมัดชุดแบบโหด
ใช่ตอนมีมาชุดนี้
ๆใช่ตอนให้คู่ต่อสู้เข้ามุมเนี่ยแล้วออกหมัดชุดแบบปุ้ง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 ผมเชื่อว่าก้องชัยทำได้เพราะว่าน้องเขาฟิตอยู่ละ
ใช่ ใช่
เพียงแต่ว่าถ้าไม่ฝึกทำได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมไม่ได้ครับ
ไม่ฝึกครับ
ไม่ฝึกตรงประเด็นครับ <laughs> โอเคครับก็นี่คือของก้องชัย ไฉนดอนเมืองส่วนชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูลคนนี้ก็มาแบบเงียบๆต้องบอกมาแบบเงียบๆ
ใช่ ฝีมือดีครับ
FC ค่อนข้างจะน้อยแต่ว่าฝีมือดี
ใช่ ฝีมือดีใช่
น่าติดตามความถึกอึดอึดถึกทนมี
ใช่
IQ มวยมีเลยนะเอาตัวรอดได้
มีครับใช่ เอาตัวรอดเก่งแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งด้วย
ใช่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะ คือ IQ มวยนี่บอกได้เลยว่าดีกว่าก้องชัย
ใช่ถ้าก้องชัยต่อยสไตล์เดิมนี่ผมว่าเหนื่อยหน่อยเจอมวยแก้เกมเก่งอย่างชาติพยัคฆ์อย่างนี้
ใช่ไหมครับก็
เข้าทางเขาครับ
ใช่ไหมถ้าเดินไปแบบไม่มีอาวุธนำเนี่ย
อ่าใช่ใช่
เดินไปแบบทื่อทื่อทื่อหวังจะไปเตะแล้วต่อย 1-2ผมว่ามีโอกาสเสร็จชาติพยัคฆ์ดักต่อยเปี้ยงเดียวอาจจะเป๋
ใช่ ใช่ใช่ชาติพยัคฆ์ใช่แก้เขามีแก้เกมหน้างานเหมือนแก้เกมหน้างานว่าจังหวะนี้พลิกแพลงได้จังหวะนี้ทำอะไรได้อย่างนี้น้องเขา
ใช่ไหม คือผมมองว่า
กิ๊กหนึ่ง
คมเพชรอะเร็วกว่าก้องชัยนะ
ก้องชัยใช่ครับ
หมัดเร็วกว่าด้วย
แล้วก็อาวุธเยอะกว่าด้วย
อาวุธเยอะ
ใช่
footwork มีหมัดเร็วกว่าแต่ก้องชัยเนี่ย
ใช่ หนักกว่าด้วย
ช้ากว่าคมเพชร
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็นะ
คมเพชรยังลำบากเลย
ใช่
แล้วนี่ถ้ามาเจอกับ ชาติพยัคฆ์ที่กำลังร้อนแรง
ใช่ห้าไฟต์ติด
ต้องบอกว่าร้อนแรง5ไฟไม่เคยแพ้ใครนะครับ
ใช่
ดังนั้นมันเป็นการยากของ ก้องชัย ไฉนดอนเมืองมากเลยที่จะ เอาชนะชาติพยัคฆ์ได้อย่างง่ายดายนะถามว่ามีโอกาสชนะไหมมีถ้าเขาไปเพิ่มมิติในการออกอาวุธเดินเดินแยบแยบต่อยเตะ
ใช่ใช่ มีอาวุธหลากหลายอย่างเงี้ย
มีอาวุธที่ สามารถ ทำให้คู่ต่อสู้งงได้
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าจะออกลูกไหนอย่างเงี้ยมีโอกาส
แล้วก็เด็ดขาดแม่นๆ
ใช่ไหมครับ
ชุดเดียวอยู่บ้างอะไรบ้างทำให้มีอาการได้อย่างงี้
ใช่ ก็ถ้ามาชกแบบแนวเดิม
ใช่
เหมือนตอนที่เจอกับออนดัส
เดินเดินให้หมดนี่ยากหน่อยครับ
ก็น่าจะ <laughs> เข้าทางชาติพยัคฆ์
ถ้าเข้าทาง
ถ้าเดินแบบเจอกับออนดัสเนี่ยผมว่าเข้าทางชาติพยัคฆ์ชาติพยัคฆ์จะดักต่อยดัก
ใช่ ชอบด้วยชาติพยัคฆ์ชอบมวยสไตล์นี้ด้วยเดินเข้าหาเขาอย่างเงี้ย เขาแบบใช่เขาออกมาพูดว่าเขาชอบมากเลยสไตล์ก็
ใช่ไหม ผมก็อ่านเจอคอมเมนต์เขาบอกว่าสไตล์ของก้องชัยเนี่ยเขาชอบมากมวยบู๊ดุดัน
ใช่ครับ ใช่
ดังนั้นก้องชัยเนี่ยถ้าเดินไปแบบไม่มีการวางแผนไม่มีลูกล่อไม่มีลูกชนไม่มีหมัดแย็บไม่มีลูกถีบไม่มีออกซ้ายออกขวาเนี่ยเชื่อว่าชาติพยัคฆ์เนี่ยเก็บกินเลยดักต่อยดักเตะเพราะชาติพยัคฆ์เนี่ยแก้เกมบนเวทีเป็น
เหนื่อยใช่เหนื่อย ใช่ใช่ ใช่ครับ
ออกซ้ายออกขวาเป็นนะผมมองว่าเขา
ใช่ใช่
IQ มวยใช้ได้เลย
ใช่ครับใช้ได้
นะครับแล้วที่สำคัญแรงดีด้วย
ใช่
ไม่หมดด้วย
<laughs> ใช่
ก็เป็นเกมที่ยากของ ไอ้หนูพลังม้าก้องชัย ไฉนดอนเมืองครับคนนี้ผมชอบแหละชอบชื่อค่ายเขาด้วยไฉนดอนเมืองนะครับ ก็ตามเกมคิดว่าใคร
ผมชอบชาติพยัคฆ์
ชาติพยัคฆ์
ชาติพยัคฆ์
ชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูลเนี่ยก็ผมก็มองว่าชาติพยัคฆ์อะเหล
เหลื่อมี่
ยมนิดนึงในเรื่องของ IQ มวย
ใช่ไล่แก้เกม
และการแก้เกม
ใช่
ก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจทั้งสองคนนะเพื่อพัฒนามวยไทยของเรานั้นเอาไว้ไปชนกับชาวต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นชาติพยัคฆ์หรือว่าก้องชัยหวังว่าน้องจะพัฒนาเรื่อง IQ มวยแก้เกมบนเวทีบู๊ได้แต่ต้องบู๊แบบมีสติบู๊แบบ มีหลักการมีเทคนิคมีลูกล่อลูกชนไม่ใช่แบบบู๊แบบทื่อทื่อทื่อเข้าไปอาจจะเป็นงานง่ายสำหรับชาติพยัคฆ์นะครับก้องชัย ไฉนดอนเมืองนะครับก็ฝากทุกท่าน เป็นกำลังใจให้นักมวยทั้งสองท่านนะครับมวยวันลุมพินีอะไรก็เกิดขึ้นได้นะอาจจะเป็นก้องชัยได้จังหวะเปี้ยงเดียวชาติพยัคฆ์อาจจะเปก็ได้
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะครับ ชั่วโมงนี้มีคนเว็บพนันเข้ามาคอมเมนต์โคตรเยอะเลยอัพไปไม่ถึง นาที2นาทีเนี่ยทำไมคอมเมนต์มันมาตั้ง 50-60 คอมเมนต์โคตรดีใจเลยไปเปิดดูเอ้า เว็บพนันไล่บล็อกไปหมดละนะครับเราไม่สนับสนุนเว็บพนันและเราจะไม่ลงออนไลน์ไม่ลงอะไรเกี่ยวกับการพนันใดๆทั้งสิ้นเพราะเรามาทำช่องนี้เพื่อต้องการให้น้องนักมวยไทยเห็นจุดอ่อนจุดด้อยจุดเสียข้อเสียของตัวเองแล้วนำไปปรับปรุงเพื่อที่จะพัฒนามวยไทยแล้วนำไปต่อสู้กับนักชกชาวต่างชาติโดยเฉพาะนักชกหมัดโหดอย่างพวกรัสเซียใช่ไหมครับเราไม่เน้นเรื่องการพนันและไม่สนับสนุนนะครับผม
ใช่
tux muay thai ขอบคุณครับ
ครับ